ก็สวัสดีทุกคนนะผมมาเริ่มเกม Backrooms Descent นั่นเอง ซึ่งเราก็จะมาเล่น ต่อจาก part ที่แล้วนั่นเองนะ จากที่ part ที่แล้วนะครับ เราเจอตัวเราหลอนนี่แหละครับ ตัวเราเองนี่ครับหลอน ตัวเราเลื่อนได้นะผมเลื่อนมาหา ส่วนตัวของเราเลื่อนมาหาส่วนหัวนะผมนะ เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตนี้ ในเกมเกมนี้นะน่ากลัวมาก ผมกลัวมันมากเลยนะ คุณเชื่อผมไหมล่ะ เป็นคุณเชื่อกลัวมันใช่ไหมล่ะ ใช่ผมก็กลัวมันเหมือนกัน แถมกลัวมันมากเลยน่ากลัวจริงๆ ซึ่งแบบนี้มันมีมืดกับมีสว่างนะผมนะ ตามวิวก็สี่ปกติเลยนะ ซึ่งสวิตช์ที่เราต้องเปิดมันจะมีประมาณสัก4อันนะครับ ผมจำได้ ผมเคยเล่นหมดแล้วไงผมก็เลยรู้ ต้องดูก่อนนะผมว่าผมสามารถไปทางไหนได้บ้างไง ตอนนี้บ้านที่ผมสามารถไปได้อะก็คือบ้านหลังนู้นเว้ยซึ่งหลังนู้นมันไกลเกินอย่างตามสุดผมต้องไปหลังนี้ แล้วค่อยเวียนแบบเวียนเป็นวงกลมนะผมนะ ซึ่งมันจะมืดแล้วนั่นแหละ นี่ไงมืดแล้ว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 เรียบร้อยโอเคมืดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรเลยบ้านหลังนี้ ก็ถือว่าเอามาแคมป์ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าถ้ามันมืดมันจะมีพวกตัวนี้มาเองนะผม ซึ่งผมก็ไม่เคยลองว่ามัน one shot เราหรือเปล่า ถึงแม้มันจะไม่ one shot เราแต่มันจำนวนเยอะขนาดนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับการ one shot เราในทีเดียวนั่นแหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็นี่ ตัวละครเรายกมือขึ้นเลยตอนเราก้มแล้วเรามองด้านบนว้าว เป็นตัวละครระบบเกมที่ช่วยดีนะครับแต่ว่า ก็ฮาดีแหละนะ ผมก็แค่ต้องรอให้มันเช้าเท่านั้น ดูความไวของมันนะ อู้เชี่ยโคตรไวอ่ะไวมากๆเลยนะไอ้พวกเนี้ยไวจริงๆแบบไวโคตรๆอ่ะ เช้ายังเอ่ยเช้ายัง เช้าถึงนะ please โอเคเช้าแล้วไปบ้านอีกหลังกันเย้เช้าแล้วไปบ้านอีกหลังกัน โอ้ยกว่าจะได้หนู ไปบ้านอีกหลังกัน let's go let's go โอ้ยมีสวิตช์ไหม สวิตช์ไม่มี ผมเปิดไปแล้ว2อันนะสวิตช์อะ2อัน เดี๋ยวเหลือบ้านหลังนู้นนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีก1จุด ถ้าสองหลังนี้ไม่มีผมไม่รู้จะพูดยังไงกันนะ เพราะมันคือสองหลังสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีจริงๆผมก็จำเป็นจะต้องไปอันนั้นใหม่นะ ต้องไปดูอีกรอบนั่นไงมีจริงด้วย แล้วก็หลังนั้นหลังสุดท้าย หลังที่เรายังไม่เคยไป แล้วก็ไม่เคยเหยียบย่ำด้วย เป็นหลังที่ไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้ว ดูดิตัวละครเราอีกอึดขนาดไหนคุณก็ดูดิ ผมอัพ stamina มาแค่เวล2อะ วิ่งได้อย่างอึดเลย อึดมากๆ นี่ไงเรียบร้อย ครบละ ไป let's go กลับกันครับ เห็นไหม4 อันอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วย นี่ไงเลเวลที่ตัวละครเอกเกลียดฉันเกลียดที่จอดรถมันตลอดแล้วมันจะเป็นฝันร้ายไปแล้วในตอนนี้ นี่ครับเลเวลที่ตัวละครเอกมันเกลียด ที่หมอไฟฉายมันจำเป็นมากในเลเวลนี้ ก็เพราะว่าไอตัวเอกเนี่ยมันเกลียดเลเวลนี้ยังไงครับมันก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือถามจากใจผมผมชอบเลเวลนี้ไหมไม่อะ มันเปลืองไฟฉายมากๆครับ แต่โชคดีนะครับผมที่มันมีพวกของฟาร์มรายทางซึ่งส่วนใหญ่ที่มันจะ drop ก็จะเป็นพวกแบบแบตเตอรี่นะครับผมนะ เอ้ย what the เฮ้ย เมื่อกี้คุณเห็นไหมผม noclip แบบทะลุลงมาด้านล่างเลยอะ ว้าว มันเป็นการ ขึ้นขึ้นลงลงแบบไวไวเหนือแสงใช่ไหมเนี่ย บอกเต็มแล้วเหรอ น้ำเอามันไม่จำเป็นอีกแล้วในตอนนี้ นี่ไง level Fun นะผมทางไป level Fun นั่นเองนะ ซึ่งเราต้องออกมาโดยการ เหยียบหาทางเหยียบออกไปโดยการใช้ level Fun key นะ วีเรด้าไม่มีเหรอ ด้วยในตอนนั้นสิ่งที่ผมเจอมาเป็นของ rare หรือเปล่า อย่างเรดาร์เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปนะผมขอไปสำรวจก่อน เผื่อเจอสิ่งนั้นนะครับ level Fun แม้แต่ความไม่มีสิ้นสุด แม้แต่ความไม่มีสิ้นสุดก็ยังมีจุดสิ้นสุดนะบางทีนะ ซึ่งเลเวลนี้นะครับเป็นเลเวลที่เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆวิ่ง run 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 ถ้าเราไปเจอ ตีนแสดงว่าเรามาผิดถิ่นนะผม เพราะว่าเราจะไม่มีถ้าเราไปเจอ เราถ้าไปเจอตีนเนี่ยแสดงว่าเรามาผิดที่เราต้องไปอีกทางนะ ซึ่ง gameplay ในเลเวลนี้ของเกมนี้นะมันจะไม่มีอะไรมากนะ มันไม่ใช่เราหลบใต้โต๊ะไปเรื่อยๆนะมันให้แค่ว่าเราหาทางเหยียบแผ่นเหยียบไปเฉย ดังนั้นมันจะมีความลุ้นน้อยกว่า เกม Backroom เกมอื่นๆนะผมนะ ที่มันต้องแบบเน้นหลบเน้นหลบเน้นหลบแล้วก็ไปจุดต่อไปเรื่อยๆนะผม มันเกมง่ายๆไงมันก็เลย โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้ติดอะไร อ๋อผมรู้ละผมรู้ละ เราต้องวิ่งรัวๆแล้วก็ชาร์จขึ้น โอเคผม ว่าไม่ใช่แล้ววะ ว่าไม่ใช่ละ ว่าเพลงไม่น่าใช่แล้ววะ ไอสัตว์ไอสัตว์ตีนตีน ตีนแน่เลยว่ะเมื่อกี้ ตีน ส้นตีนนั่นเองนะผมส้นตีน ผมขอหาทางอื่นดีกว่า ทางอื่นก่อนที่ไม่ใช่ตรงจุดนั้น เพราะมันถ้าว่าโหมด normal มันจะมีจุดเทียบเราเหยียบได้โดยที่เราไม่ต้องไปเจอตีนก็มีนะครับ ผมมาจุดเดิมใช่ไหมเนี่ย ผมว่าใช่ว่ะ ผมมาจุดเดิม ตีนไล่อยู่ ตีนมันกำลังไล่หาผมอยู่ ตีน มันไม่ได้ทางจุดเมื่อกี้แน่นอนนะ นี่ไงที่ผมบอกว่าทางออกอ่ะนี่ไง เนี่ยอีกละตัวแม่งมาอีกละ run level run ถ้าคุณอยากรู้ว่าฉากตายเป็นไงเดี๋ยวผมเอาให้ดูมา อ้าว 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 ฉากตายมันจะเป็นฉากแปลกๆนะผมจำได้ วิ่งดีครับรออะไรล่ะ วิ่งวิ่งไวนะ เร็ว run run man run run man run วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วกูจำได้เลี้ยวเลี้ยว โอ้ตีนตีนตีน โอ้ ยโอ้ย ลาก่อนไอ้พวกเวนไปแล้ว โอเครอดละคีเซอร์ รอดแล้ว โอ้ยในที่สุดผมรอดแล้ว ผมในที่สุดผมก็รอดสักที รอด แล้ว Run for your life level Kitty แม้แต่ความมีที่สุดก็ยังมีที่สุดนะบางที ตัวร้ายนี่โคตรเลยสะดุ้งอีกโอ้ย ไม่ใช่นะไม่ใช่อ่ะโอเคได้คิตตี้ เดี๋ยวเอาโอ้โหแม่งผีเจอผีกูไม่สะดุ้งกูสะดุ้งลากตัวที่กูแม่งลอยมานะกลัวชิบหายเลย เราต้องเอาตุ๊กตาไปให้มันเรื่อยๆนะใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ฮะเนาะ ตัวนี้ไม่น่าได้แล้วมั้งนี่ตัวนี้ เอ๊ะอยู่ไหนไอ้คิตตี้เอ็งอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ พวกเอ็งอยู่ไหนใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ ไม่อยากได้ตัวนี้ แม่งเอ้ยกูเสียแต่ดุ้งเลย ผีวิ่งไล่ไม่กลัวผมกลัวตัวเองนี่แหละน่ากลัวมากอ่ะ ใช่ไหมตัวเนี้ย ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ สิ่งที่น่ากลัวสุดในเกมนี้นะคือรู้ไหมคืออะไรมันคือตัวละครเราเองนั่นเอง ตัวมันพุ่งมาหาเรานี่แหละน่ากลัวมากตัวละครเราอะ เราขอวางไว้ตรงนี้ก่อน เอ้ยพวกอยู่ไหนเนี่ย ไหนอยู่ไหนพวก เราต้องคุยกันนะใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม ใช่แล้วเหรอนะ thank you ขอบคุณหลายเด้อนะ ขอบคุณหลายเด้อเดี๋ยวเปิดทางให้แป๊บนะ ขอตุ๊กตาไปด้วยนะคงไม่ว่าหรอกใช่ไหมรักษาดีๆแล้วกันโอเคได้ อ่ะทางไปแป๊บหนึ่งนะใช้วงวีด็อกเตอร์สเตทแป๊บหนึ่ง ไปเลย เวลาเป็นทางออกเดียวเอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ Dark Room แน่เลย ตัวละครเราสามารถตกไปตายได้นะซึ่งในเกมเนี้ย ซึ่งในด่านเนี้ยไฟฉายแม่งโคตรจำเป็นเลยเว้ย คุณอาจจะเห็นผมไปเนิบๆนะซึ่งมันก็ควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เนื่องจากว่าไอ้ด่านเช่นี่มันไม่ใช่ด่านที่ง่ายๆเลยนั่นเอง ผมจะไม่เอาผมจะ ไม่ยอมทิ้งตัวไดโนเสาร์ตัวนี้เด็ดขาดเพราะน้องน่ารัก ถ้าผมต้องย่อเพราะถ้าเดินมันจะเอียงหนักตัวละครมุมกล้องมันจะเอียงมากๆแล้วมันจะทำให้ตัวละครเราเดินเอียงมากๆเช่นกันนะผม ขนาดเรานั่งเนี่ยมันยังเอียงแทบเป็นแทบตายเลยนะ ซึ่งเราตกไปก็คือตายนะผมเพราะว่า ตามข้อมูลวิกิ Backroom เนี่ย Backroom วิกิเนี่ยมันเป็นทางที่เรานั้น จะ มันจะเป็นแหล่งน้ำที่มีไอ้อะไรวะ เชื้อโรคเยอะจำนวนมากครับผมเชื้อโรคที่มนุษย์ไม่รู้จัก แต่ว่าเข้าสู่ร่างกายครับผมมนุษย์รู้สิ่งมีชีวิตตัวนั้นอ่ะเมื่อโดนน้ำนี้นะครับจะตายในทันทีนั่นเองนะ อุ้ยได้เฉย โอ้ยเสร็จละได้ละแต่ว่าพอเราวิ่งไปนะผมสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะ เนี่ยเราวิ่งไปตรงนี้นะครับผม เราก็ยังสามารถตกน้ำตรงนี้ตายได้อยู่ดีนะ เนี่ยน้ำตรงนี้ตกลงไปตายได้เหมือนเดิมนะผมนะ ดังนั้นก็โปรดระวังด้วยนะผมในการเดิน นะครับนะ โอ้โห ไอ้กอซิลล่านี่มันไอ้ตัวนี้นี่มันแบบ โคตรกระจอกเลยเอามาทำไมวะ แต่ช่างเถอะถือไว้เพื่อความน่ารักเลยกัน เอาไปฝากลูกด้วย แต่ว่าเอ้ยลูกพ่อไป Backroom มาน่ะ <laughs> นี่ของฝากนะอะไรอย่างงี้ ของฟรีไม่สนผมสนแค่ตุ๊กตาน่ารักตัวเดียวเท่านั้น ผมกำลังวิ่งวิ่งอยู่ ซึ่งมันเป็นทางที่สามารถหลบได้นะในอนาคตแม่ คนสร้างอาจจะเพิ่มอะไรเข้ามาก็ได้นะเพิ่มพวกมอนพวกอะไรเงี้ย ถ้าคุณสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าขึ้นบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแฉอะไรให้ดู นี่ เราก็จะเห็นแมปมันเองนะ เราต้องลงล่างกันเองนะครับผม ตามสคริปต์ที่เกมมันวางไว้ให้นะครับ มือแล้วกูใช้อะไรถือเนี่ย มือกูก็ชูขึ้นตอนย่อ แล้วตูใช้อะไรถือฟะ เอ๊ะ น่าแปลกใจสิดี โอ้ มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ my god มันคือทางออกสินะ เราที่จอกมาแล้ว ออกกัน เงี้ยว อ้าวเฮ้ย The end ไฟฟูออเรเซนไม่เคยเบื่อ ว้าว เราเสียงแป๊บเสียงมันดังไปหน่อยนะผม ย่อหลบกัน อะ อะ หาเพิ่มกัน อะ ใช้กัน ยูสเรียบร้อย ไม่ได้หลงทาง คุณแค่อยู่ที่อื่น เลเวลคล้ายๆเลเวล infinite นะผม เลเวล2 3 4 5 เลเวลมีเลขสุทธินับล้านนะ เราจำเป็นต้องโดดไปซึ่งผมรู้ทางโดดอยู่ ยังเหลืออีกไกลเลยฮะ เต้นกระโดด เตรียมตัววิ่ง ไป ว้า มันขาวเหลือเกิน ผมมาอยู่นี่แล้ว โอ้ลูกพ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ย ลูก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 เอาไปลูกเอาไปเอาไปซะ ลูกเอาไปนะลูกนี่ของฝากให้พ่อให้พ่อให้ นี่นี่ แดกแดกแดกน้ำอัลมอนด์ฉลองเลย คุณกลับบ้านแล้วเขาห่วงคุณรักและคิดถึงคุณมาก เฮ้ย อะไรวะ กำลังจะเปิดไอเทมกินของเลย กำลังจะเอาให้ลูกกิน ขอบคุณที่เล่น คุณไม่มีวันลืมการผจญภัยที่ผ่านมา คุณไม่ยอมแพ้ คุณค่านี้จะทำให้คุณเป็นอิสระ คุณค่าจากนี้ไปทำให้คุณเป็นอิสระ โอเคนะผมนะ ก็นะ ที่คุณเห็นนะครับ ก็นะผมก็สำหรับ Backrooms Descent นะครับผมนะ ก็นะผมสำหรับ Backrooms Descent นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้ตามใหม่ในเกมหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม